สวัสดีครับผมนะวันนี้เนี่ยผม Mao4K Gamer ก็จะมาพูดถึงเกมกระดานกันในวันนี้นะครับผมใช่แล้วครับผมนะเกมกระดานอิเล็กทรอนิกส์ที่เราเล่นกันบนคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับนะแทนที่จะเล่นบนกระดาษ นะก็หันมาเล่นบนคอมพิวเตอร์แทนนะโดยในวันนี้เนี่ยเราจะมานำเสนอเกม For The King นะครับผมนะซึ่งเป็นเกมกระดานที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะถ้าใครยังไม่รู้จักก็มาฟังทางนี้ครับนะแล้วก็ไปหามาลองเล่นดูนะครับผมนะเกมนี้เนี่ยเล่นได้พร้อมกันถึง3คนนะครับผม For The King ครับผมนะเป็นเกมกระดานแนววางแผนสลับตากันตีนะมุมมองด้านบนนะครับผมนะถูกพัฒนาโดย Iron Oak Game นะครับผมนะ Warp Digital Entertainment นะแล้วก็ลงให้กับแพลตฟอร์มพวกคอมพิวเตอร์ นะ PlayStation และก็ Nintendo Switch นะครับ เกมนี้จะมีตัวละครเป็น3มิตินะซึ่งจะเดินไปตามกระดานสีสันโทนการ์ตูนนะสไตล์ตะวันตกนะครับผมจะสีจะออกหม่นๆนิดนึงนะทุกจุดก็จะเหมือนกับเราเดินบนเขาเรียกว่าเล่นดินน้ำมันในสมัยเด็กๆนะคล้ายๆกันเลยนะครับ การเล่นเกมนี้ครับผมเราจะอยู่บนแผนที่ขนาดใหญ่ นะครับผมนะ1ช่องเนี่ยจะมีลักษณะเป็นหกเหลี่ยมนะในแต่ละช่วง นะจะมีพื้นที่เป็นของตัวเองนะครับผมนะเป็นเขตแดนนะซึ่งสิ่งก่อสร้างที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะถูกสุ่มขึ้นมานะในพื้นที่1ช่องนี้นะครับผมนะยกเว้นสถานที่ quest หลักนะที่จะเหมือนเดิมตลอดเวลา นะการเดิน1ตาเนี่ยก็จะเป็นการทอยลูกเต๋าสุ่มครับผม นะว่าใครจะได้เดินกี่ก้าว บนแผนที่เนี่ย เมืองสุ่มแล้วถูกไหมนะศัตรูเนี่ยก็สุ่มเกิดเหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็ยังมีเลเวลความเก่งของศัตรูนี่อีกด้วยนะที่จะสุ่มออกมานะการเดินเนี่ยไปในช่วงช่องของศัตรูนะครับผมมันจะเกิดรัศมีสีแดงขึ้นมาก็คือรัศมีรับรู้ของศัตรูที่จะแผ่ไปยังช่องข้างเคียงนะตามลักษณะภูมิประเทศของช่องนั้นๆนะครับผมระยะที่แผ่ไปเนี่ย นะก็จะแผ่ไปรวมศัตรูด้วยถูกไหมนะถ้ามีศัตรูตัวอื่นอยู่ช่องใกล้เคียงกันนะศัตรูตัวนั้นเนี่ยจะถูกดึงเข้ามาในการต่อสู้ด้วยนะครับผมนะรวมถึงถ้ามีตัวละครในทีมของเราเนี่ยอยู่ในช่องรัศมีสีแดงนี้นะตัวละครในทีมก็จะถูกดึงเข้ามาร่วมต่อสู้กับเราด้วยนะครับ เกม For The King เนี่ยก็จะมี quest หลักอยู่นะให้เราดำเนินเรื่องนะแต่เราสามารถเลือกได้ครับผมนะว่าจะทำ quest หลักหรือว่าพักเอาไว้ก่อนไปตะลุยแผนที่กันก่อนนะ หรือทำ quest หลักตะลุยต่อเนื่องไปเลยก็ยอมได้นะครับ ระบบการต่อสู้เนี่ยเมื่อเราเหยียบลงบนช่องของศัตรูเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะต่อสู้ ลอบทำร้ายหรือหลีกเลี่ยง นะการลอบทำร้ายหรือหลีกเลี่ยงเนี่ยนะจะต้องมาทอยลูกเต๋ากันอีกทีนะว่าจะหลีกเลี่ยงหรือลอบทำร้ายเนี่ยสำเร็จหรือเปล่านะครับผมนะถ้าไม่สำเร็จเนี่ยเราจะเข้าสู่การต่อสู้ทันทีและก็จะโดนศัตรูตีก่อนด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปการต่อสู้เนี่ยจะเป็นการสลับตากันตีนะโดยดูจากค่าความเร็วของตัวละครนะ ตัวละครของเราเนี่ยจะมีค่าสถานะ6ค่านะเป็นตัวบ่งบอกนะถึงความสำเร็จในการทอยลูกเต๋าในแต่ละตาตามค่าสถานะนั้นๆนะครับผม เมื่อเราเดินเข้าไปในเมือง นะเราจะสามารถใช้บริการนะพักผ่อนนั่งสมาธิรักษาพิษหรือจะซื้อของซึ่งราคาของเนี่ยนะในตลาดของเมืองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับผมตาม quest หลักที่ทำสำเร็จไป เท่าที่ฟังมาเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะครับผมนะฟังก์ชันในเกมแล้วก็การเล่นเกมเนี่ยแต่ว่าผมก็เอามา sample ให้ดูก็แล้วกันนะถ้าได้ลองเล่นดูแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเกมกระดานเกมนี้เนี่ยใช้เวลาในการเล่นเนี่ยยาวนานมากๆนะครับผมนะไม่จบลงภายใน1หรือ2ชั่วโมงอย่างแน่นอนนะไม่เหมือนเกมกระดานในชีวิตจริงนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เนี่ยเราจะสามารถเล่นกับเพื่อนเนี่ยได้อย่างยาวนานและก็สนุกสนานไปพร้อมๆกันนะครับ และนั่นก็เป็นการรีวิวเกมหลังเล่นของผมนะ Mao4K Gamer ครับแล้วก็มาลุ้นกันครับผมว่าผมจะเอาเกมอะไรมาพูดเป็นเกมต่อไป